ปิดการขายรายการครับเป็นรถไถคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ที่สวยครับขอบคุณลูกค้า เอฟ ซี คุณเทพไทยโยมไทยสง อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเลือกซื้อสินค้าจากทางบริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด สำหรับวันนี้ฟรีของแถมหกรายการครับท่านใดสนใจจะซื้อจะขายรถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ ศูนย์ หก สอง สอง ห้า แปด สอง ห้า สอง ห้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ทางช่องทาง YouTube Facebook TikTok ของอนุพงษ์โพไพรครับในเครือบริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ ศูนย์ หก สอง สอง ห้า แปด สอง ห้า สอง ห้า ตอนนี้กำลังไปชมบรรยากาศส่งมอบรถไถคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับขอบคุณลูกค้า เอฟ ซี คุณเทพไทยโยมไทยสงครับอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านใดสนใจจะซื้อจะขายรถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ ศูนย์ หก สอง สอง ห้า แปด สอง ห้า สอง ห้า บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามติดถนนสี่เลนบริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ ไปชมบรรยากาศส่งมอบรถไถคูโบต้า ขอบคุณลูกค้า เอฟ ซี คุณเทพไทยโยมไทยสงครับอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ ศูนย์ หก สอง สอง ห้า แปด สอง ห้า สอง ห้า